สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อในเรื่องของทฤษฎีบททวินามกันนะครับ วันนี้ก็มาดึกหน่อยนะครับ แล้วก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ใครที่มีความรักก็ ขอให้รักกันนานๆนะครับ ทีนี้ไม่นอกเรื่องแล้วนะครับ เรามาเรียนนะครับ แป๊บนึงนะครับ ขยายขึ้น วันนี้ผมจะมาสอนในเรื่องของ พจน์ที่ไม่มีนะครับ เนี่ยพูดง่ายๆก็คือ เราเรียนไปแล้วนะครับ การกระจายของทฤษฎีบททวินาม แต่เขาดันนะครับ เขาดันถามว่า อ่ะพจน์ไหนมันไม่มี a กำลังสองอย่างเงี้ย อ่าถ้าเรากระจายออกมาสมมุติ มันอยู่พจน์ที่อ่าอยู่ตรงนี้อ่าสี่เหลี่ยมนี้นะ เราก็จะตอบได้ว่ามันไม่มี a กำลังสองอยู่ นะครับ อ่าพอเข้าใจไหมเอ่ย ถ้าเขาถามว่าพจน์ไหนไม่มี a กำลังสองอ่ะ ถ้าเรากระจายออกมาแล้วเนี่ย เราก็มาไล่ดูอ้าวอันนี้มี อันนี้มี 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 แต่อันนี้ไม่มี เราก็ตอบได้ว่า พจน์นี้แหละ นะครับ คือพจน์ที่ไม่มีนะครับ โอเคเนาะ อ่ะเรายังจำสูตรได้อยู่หรือเปล่านะครับ สูตร ที อาร์ บวกหนึ่งนะครับอ่ะ สูตรนี้ ระบายสีชมพูหวานแหววนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแห่ง ความรักนั่นเอง อ่ะเราระบายนอกกรอบนิดนึง นี่นี่คือสูตรนะครับ ที อาร์ บวกหนึ่งนะครับ เท่ากับ เอ็น อาร์ คูณ A ยกกำลัง n ลบ r คูณ b ยกกำลัง r นั่นเอง อ่ะก่อนที่ ผม จะสอนในเรื่องของพจน์ที่ไม่มีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาทบทวนในเรื่องของเลขยกกำลังกันก่อนนะครับ อ่า ข้อที่หนึ่งนะครับ ในเรื่องของคุณสมบัติเนาะ a กำลัง m คูณ a กำลัง n จะเท่ากับ a กำลัง m บวก n นะครับ อันนี้พูดง่ายๆก็คือฐานเหมือนกัน ให้พวกเรานำเลขชี้กำลังมาบวก อ่ะพูดผิดนะครับขออภัย ฐานเหมือนกันคูณกันให้เรานำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ อ่า ข้อที่สองนะครับ a กำลัง m หาร a กำลัง n มันจะเท่ากับ a กำลัง m ลบ n ฐานเหมือนกันหารกันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันอ่าข้อที่สามนะครับ a กำลังลบหนึ่งจะเท่ากับหนึ่งส่วน a เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์อ่ะถ้าพูดง่ายๆถ้าเลขชี้กำลังติดลบให้เราตกมันลงมาด้านล่างนั่นเองนะครับข้อที่สี่ a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งนะครับเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์เหมือนเดิมนะครับอะไรก็ได้ยกกำลังศูนย์ยกเว้นศูนย์กำลังศูนย์นะครับอ่าข้อที่ห้า a ส่วน b ทั้งหมดกำลัง m มันจะได้ a กำลัง m ส่วน b กำลัง m นะครับอ่ากระจายนะครับเข้ามาหรือเราจะเขียนไอตัวเนี้ยให้อยู่ในรูป a ส่วน b ทั้งหมดกำลัง m ก็ได้นะครับอ่าหมดหรือยังอ่ะรู้คร่าวๆห้าข้อก็พอนะครับแค่นี้อ่าทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับจงหาพจน์ที่ไม่มี x จากการกระจาย x บวกหนึ่งส่วน x ยกเอ้ยหนึ่งส่วน x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสิบสองอ้าวทีนี้เป็นปัญหาแล้วครับจงหาพจน์ที่ไม่มีเอ้าจานพจน์ไหนเราไม่มีอ่าเราก็ไม่รู้เราอย่าไปกระจายทีละตัวนะครับไม่งั้นตายนะครับกว่าจะทำข้อสอบได้ก็แย่นะครับให้เรานึกถึง ที อาร์ บวกหนึ่งไว้นะครับจากโจทย์ข้อนี้ให้เราวิเคราะห์ก่อนว่ามันมี a เอ้า a a เท่ากับ x b เท่ากับหนึ่งส่วน x กำลังสองอ่ะ n เท่ากับสิบสอง r เท่ากับ r เท่ากับอะไรครับมีไหมครับ r มีไหมเอ่ย อ่ะ ตุ๊กแกร้องแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ เมื่อกี้ผมถามว่า R มีไหม อ่ะ ตอบได้หรือยังครับ มีไหมครับ ในโจทย์ไม่ได้บอกมานะครับ R ไม่ทราบนะครับ อ่า จากสูตร T R บวกหนึ่ง เท่ากับ N R คูณ A กำลัง N ลบ R คูณ B กำลัง R อ่ะ R ของเราบอกว่าไม่ทราบ เห็นไหม มันบอกว่าไม่ทราบ แสดงว่าในเรื่องนี้มันถามหาพจน์ที่ไม่มีแสดงว่านะครับ เราไม่ทราบ R แน่นอนนะครับ เห็นไหม ใครที่ทราบ R มาเนี่ยผิดตั้งแต่แรกเลยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูตรงนี้ คำว่าไม่มี x ผมถามนะครับ ผมถาม ถามเล่นๆนะครับ อ่ะ ถามเล่นๆนะครับ x กำลังหนึ่งเท่ากับอะไรเอ่ย อ่า เท่ากับ x นะครับ โอ้แค่นี้ก็ถามอาจารย์มา อ่า เดี๋ยวก็รู้ว่าทำไมถึงถามนะครับ เขาบอกว่าจงหาพจน์ที่ไม่มี x เอาอาจารย์ x เท่า x x ยกกำลังหนึ่งเท่ากับ x มันก็มี x สิ ใช่ไหม อ่า ใช่นะครับ x กำลังสองเท่ากับอะไรครับ อ่า เท่ากับ x คูณ x อ้าว มี x ไหม มี อ้าว มีอีก x กำลังสามมี x ไหม อ้าว ก็คือ x คูณ x คูณ x มีไหม ก็มี x อ้าว แสดงว่าถ้า x กำลังไปเรื่อยๆนะครับ กำลังเป็นเลขบวกหรือลบก็ตาม มันก็จะมี x อยู่นะครับ แสดงว่าไอ้ที่ไม่มีน่ะคือ x อะไร อ่า เรามาดูนิยาม ไอ้คุณสมบัติข้อที่สี่ของเรา อ่า a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งนะครับลูกๆ อ่า a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่ง แสดงว่ามันจะไม่มี x ได้ มันต้องเป็น x กำลังศูนย์ เพราะ x กำลังศูนย์มันเท่ากับหนึ่งนะครับ มี x ไหม ใครเห็น x เห็นแต่เลขหนึ่งนะครับ ไม่มีเลข x อ่า แสดงว่า แสดงว่าเรา เรานี่แหละ เราก็คือนักเรียนกับครูนี่แหละ ต้องแทนนะครับ tr บวกหนึ่งเนี้ยด้วย x กำลังศูนย์ เพราะมันบอกว่าไม่มีนะครับ ถ้ามันบอกว่าไม่มีเมื่อไหร่นะครับ ให้เราแทนตรงนั้น หรือตรงที่มี tr บวกหนึ่งเท่ากับ x กำลังศูนย์ทันที เอาถ้ามีละจารย์ ถ้ามีก็แทนตามนี้ นี่ แทนตามที่มันมี ถ้ามี x กำลังห้าก็แทน x กำลังห้าเท่ากับ t บวกหนึ่งไปเลยนะ โอเค เท่ากับ อ่ะ n คือ สิบสอง r ไม่ทราบ คูณ a ของเราคือ x นะครับ x กำลัง n คือ สิบสอง ลบ r คูณ b คือ หนึ่ง ส่วน x ยกกำลังสอง อ่ะ ใส่วงเล็บให้เขา ยกกำลัง r อ่ะ เห็นไหม ติดแล้วจาน ติดตรงไหน อ่ะ เปลี่ยนสีปากกาแป๊บหนึ่ง อ่ะ ลูกๆดูตรงนี้นะครับ <coughs> ตรงเนี้ย ตรงที่ผมไฮไลท์สีฟ้าๆไว้เนี่ย ให้เราร้องเพลงคำว่า ละไว้ในฐานที่เข้าใจ <laughs> ในฐานที่เข้าใจ คำว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจคืออะไร คืออย่าไปยุ่งกับเขานะครับ เพราะเราไม่รู้ r เอาไว้อย่างนั้นแหละนะครับ มันเหลืออะไรทีนี้ มันเหลือ x กำลังศูนย์เท่ากับ x กำลังสิบสองลบ r อ่ะ ทีนี้ดูในวงเล็บนะครับ ดูในวงเล็บ ไอเนี้ยหนึ่งส่วน x กำลังสองอ่ะหนึ่งส่วน x กำลังสอง ถ้าเราดูคุณสมบัติของเลขยกกำลังเนี่ย เราต้องใช้ข้อที่ไหน ตอบได้หน่อย ตอบได้ไหม ตอบได้หน่อยพะนะ ตอบได้ไหมครับ อ่า ตอบให้ชื่นใจหน่อย ข้อไหนครับ อ่า ได้ยินแว่วๆมาแล้ว บอกว่า อาจารย์ก็ข้อสามนั่นดีพะนะ เฮาตบมันลงมาแสดงว่าเฮาต้องตบมันขึ้นไป อ่า ตบมันขึ้นไป มันก็จะเป็น x กำลังลบสอง อย่างเงี้ย มันก็จะได้ x กำลังลบสอง ทั้งหมดยกกำลัง r ตรงนี้ผมขอแทนคำว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ อ่า ทีนี้เราก็ได้ x กำลังศูนย์เท่ากับละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ คูณด้วย x กำลังสิบสองลบ r คูณด้วย คูณด้วยอะไรครับ x กำลัง อ่า คุณสมบัติเลขยกกำลังข้อที่ ข้อที่ห้านะครับ ตบเลขยกกำลังทั้งหมดนะเข้ามาคูณนะครับ ก็จะได้ลบ สอง r สังเกตเห็นอะไรเอ่ยนะครับ อ่า อะไรเอ่ย อะไรนี่ เอ้า อะไรเนี่ย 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 ฐาน x ใช่หรือไม่ อ่า ฐาน x ทั้งสามตัวเนี้ย ไอเนี่ย ฐานมันคือตัวเดียวกัน อ่ะ รอมาก่อน เขียนรอมาก่อนนะครับ x กำลังศูนย์เท่ากับ พี่ละไว้ในฐานที่เข้าใจ <laughs> คูณด้วย คูณด้วยอะไรเนี่ย ย้อนกลับมาดู อ่า คุณสมบัติเลขยกกำลังเนี่ย คุณดู ข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้อไหนครับ อาจารย์ยกมือตั้งแต่ก่อนเพื่อนแล้ว ข้อหนึ่งไง ฐานเหมือนกัน อ่ะ คูณกันอยู่ เอาเลขชี้กำลังมา มาอะไรครับ มาบวกกัน อ่า ก็จะได้ x กำลัง สิบสอง ลบ r บวก ลบ สอง r อ่าฮะ อืม เป็นไง เป็นไง x กำลังศูนย์เท่ากับ ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ คูณ x เอ้า กลายเป็นสีดำซะแล้ว คูณ สิบสอง ลบ ลบอะไรครับ สิบสอง ลบ ลบ r บวก บวกอะไรเนี่ย ฮะ บวกอะไร ลบ r บวก สอง r บวกลบ สอง r ได้ ลบ สาม r ทันไหมเอ่ย ทันไหมครับ ทันไหมครับ อ่า บัดทีนี้ อ่ะ เราดูตรงนี้ กับตรงนี้ ฐานเหมือนกัน อีกเช่นเดิม แต่มันคั่นด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะครับ แสดงว่าเลขชี้กำลังของมันสามารถนำมาเท่ากันได้นะครับ อ่าฮะ เราต้องการหา r เพราะเราไม่ทราบ r นะ เราก็ย้าย ย้ายอะไรครับ ย้ายลบสามมาฝั่งนี้ ก็จะเป็นศูนย์บวก สาม อาร์ เท่ากับสิบสองอ่ะชึบขอยกมาไว้ตรงนี้นะครับศูนย์บวก สาม อาร์ เท่ากับสิบสอง สาม อาร์ เท่ากับสิบสอง r เท่ากับสิบสองส่วนสามแสดงว่า r ของเราคือสี่นะครับอ่า สาม หนึ่ง สาม สี่อ่าฮะเราได้แล้วว่า r เท่ากับ r เท่ากับอะไรครับ r เท่ากับน้าของหลานครับนี่บักกอกแม่แมนนะครับ r เท่ากับสี่นะครับ ติดตลกแล้วเรา r เท่ากับสี่นะครับเราได้ r เท่ากับสี่แล้ว แต่โจทย์เขาดันถามว่าจงหาพจน์ที่ไม่มี x เอาเขาได้ r ได้เด้อเท่ากับสี่ผู้ใดสิตอบว่าพจน์ที่สี่ถูกบ่อย่าตอบเด้ถ้าตอบไปนี่ศูนย์คะแนนทันทีเดี๋ยวเขาสิมีคะแนนสงสารอยู่บ่อ่าเดี๋ยวเรามาดูได้ r เท่ากับสี่มาแล้วนะครับเราอย่าลืมว่าเราแทนใน t อะไร tr บวกหนึ่งนะครับแสดงว่าพจน์ที่ไม่มี x คือพจน์ที่สี่บวกหนึ่งนั่นคือพจน์ที่พจน์ที่อะไรครับพจน์ที่หกครับนี่สี่บวกหนึ่งได้หกนักเรียนบางคนสี่บวกหนึ่งได้ห้านะครับตอบเรียบร้อย ง่ายไหมเอ่ยนะครับ พอได้ไหมอ่า นี่นะครับ โจทย์ข้อนี้ก็ประมาณหนึ่งหน้ากระดาษนะครับ ถ้าเราไปสอบไปทำในเมื่อตอนที่ครูสอนเสร็จนะครับ อ่ะ วันนี้ก็สอนในเรื่องของพจน์ที่ไม่มีไปแล้ว เดี๋ยววันหน้าเราจะมาต่อในเรื่องของพจน์ที่มีกันบ้างนะครับ วันนี้ก็ดึกแล้วนะครับ ประมาณสี่ทุ่มครึ่งมาแล้วนะครับ ผมก็จะขออนุญาตพักผ่อนนะครับ วันนี้พูดเร็วนะครับ พูดตัดตอนอย่างเร็ว ไม่พูดมาก ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ฝากนักเรียนนะครับ คนที่เข้ามาดูนะครับ ถ้ามันมีประโยชน์ เอ๊ะ อาจารย์สอนตรงนี้เรายังไม่เข้าใจเราก็สามารถมาดูได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดอ <laughs> เดี๋ยวเรามาดอกันนะ เดี๋ยวเรามารอนะครับ รอในเรื่องของพจน์ที่มีกันนะครับ ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ Subscribe หายนะครับ อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีการบ้าน เพราะว่าวันนี้คือวันแห่งความรักอยากให้ทุกคนนะอยู่กับคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่ก็ตามนะครับดูแลท่านอย่างดีนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ นักเรียนทุกคน ฝากอีกรอบนึงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่อง Hackder Channel พี่น้อง มีหยังกะเฮ็ดพี่น้อง บ๊ายบาย ฝันดีครับ